อ่ะก็สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกับผมนะครับกับรายการพีรพล The Bank Channel นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับมนุษย์เงินเดือน solution ตอนที่หนึ่งนะครับก็คือเสริมสร้างทักษะของคุณด้วยโปรแกรม Canva นะครับขออนุญาตขยายความนิดนึงแบบสั้นๆนะครับแน่นอนนะครับว่าไม่ว่าคุณจะไปสมัครงานที่องค์กรไหนๆนะครับ ก่อนสมัครหรือหลังสมัครเนี่ยถ้าคุณเป็นคนใหม่เขาจะถามคุณเลยว่าสามารถทำสื่อ Presentation เบื้องต้นได้ไหมไม่ว่าจะเป็นวิดีโออินโฟกราฟิกนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการประชาสัมพันธ์บนโซเชียลมีเดียเนี่ยทุกองค์กรเขาใช้หมดเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำโปรแกรม Canva นะครับเป็นโปรแกรมที่จะช่วยจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ทองคำนะครับสามารถเสริมสร้างทักษะ ในส่วนของการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมใดเสริมเลยนะครับ แรกเริ่มนะครับมาที่โปรแกรม canva dot com แล้วก็สร้างบัญชีนะครับ Canva เนี่ยจะมีสองแบบคือ Canva Free กับเอ่อ Canva แบบ Premium นะครับ Canva Free เนี่ยคุณจะสามารถใช้เอ่อ resource ของมันได้เยอะเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินแบบ Premium ก็ได้นะมีหลายสื่อมีเอ้ยขอไปครับมีหลาย resource ให้เลือกเหมือนกันเพียงแต่ว่าบางอันเนี่ยอาจจะมีลายน้ำถ้าต้องการ export ออกมานะครับหรือจะสมัครเป็นแบบพรีเมียมมันก็ไม่ได้แพงนะครับยิ่งใครทำงานในส่วนของการศึกษาเนี่ยอย่างอย่างผมเองเนี่ยทาง Canva ก็จะมี เอ่อฟรีให้เลยนะครับ อ่ะสมมุติว่าถ้าเข้าไปทำงานนะครับสมมุติเข้ามาละ สมมุติว่าทางหน่วยงานบอกว่าอ่าไหนลองเอ่อ ออกแบบโปสเตอร์ซิสมมุติจะจัดงานนิทรรศการนะครับสมมุติอ่ะสมมุติรับราชการในหน่วยงานการศึกษาอ่าแค่คุณพิมพ์ว่าโปสเตอร์นะครับมันก็จะมี template ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับสมมุตินะครับว่าเป็นแบบ การศึกษาละกันอ่ะสมมุติจะจัดงานเอ่อ นิทรรศการสัปดาห์วิทยาศาสตร์สมมุตินะครับอ่ะ ก็มีโปสเตอร์พิมพ์ว่าโปสเตอร์ก็จะมีนะครับอ่ะสมมุตินะครับผมจะลองมาดูว่ามันใช้งานได้ง่ายจริงหรือเปล่านะครับมาเลยนะหลังจากที่คลิกเข้ามาแล้วนะครับก็ขยายตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้ขยายเข้าขยายออกได้นะครับ คุณก็ทำง่ายๆนะครับแค่เปลี่ยนตัวหนังสือนะครับสมมุติสมมุตินะงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำโรงเรียนงานสัปดาห์ วิทยาศาสตร์นะนะฮะการปรับตัวหนังสือเนี่ยฟอนต์อยู่ตรงนี้นะครับปรับปรับเลือกฟอนต์ได้เลยนะครับมันเหมือน Word อะ มันเหมือนโปรแกรม Microsoft Word เหมือนว่า Canva เนี่ยมันจะลิงก์กับฟอนต์ที่อยู่ในเครื่องเราอัตโนมัตินะครับเหมือนว่าจะมีไทยสารบัญหรือเปล่านะขอมาขออนุญาต ไทยสารบัญมีไหม เอ่อเดี๋ยวนะ ไม่มีนะฟอนต์ไทยสารบัญอาจจะไม่มีแต่ว่าเหมือนเรามีวิธีดึงฟอนต์จากเครื่องเราได้อยู่นะ อืมมีไหมไทยสารบัญ ขออนุญาตหาสักครู่นะครับวิธีเลือกฟอนต์ก็ดูตรงนี้เลยนะครับมันมีหลายฟอนต์ให้เลือก เอ๊ไทยสารบัญเหมือนไม่มีนะ อืม ไม่เป็นไร เราข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าการออกแบบโปสเตอร์เนี่ยเขาคงไม่ได้ fix ว่าต้องเป็นงานสารบัญเนาะ แต่มันมีวิธีนะครับ เดี๋ยวว่าจะมาทำภายหลังว่าจะเอาฟอนต์ที่ใช้ในเครื่องเนี่ยมาใช้บน Canva ได้ยังไงนะ โอเค อ่ะ งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์สมมุตินะครับ แล้วก็ขยายตรงนี้ อ่า อยากให้ตัวหนังสือมันใหญ่สวยหรือว่ามีเอฟเฟกต์เพิ่มก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็พิมพ์ไปก็ได้ว่า อ่า sci สมมุตินะครับ sci-fi นะครับ สมมุติโรงเรียน โรงเรียนชื่ออะไรดี <laughs> เอ่อ โรงเรียนชื่อ เอ บี ซี สมมุตินะครับ เอ บี ซี อ่า สมมุตินะ ก็ถ้าอยากจัดเรียงข้อความใหม่นะครับ ก็ ก็กดขยายได้นะครับ ขออภัย ผมจะให้ตรงนี้ขึ้นมา อ่า ก็ขยายตรงนี้ เห็นไหมครับ มันง่ายๆเลยนะ เนี่ย ไม่มีอะไรยากเลยครับ ไซไฟ อ่า ลากมาตรงนี้ก็ได้ตรงกลาง อ่า อยากให้แบบมีแนวนี้หน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคำอธิบายภาษาอังกฤษ ก็อาจจะเป็นเบอร์ที่อยู่นะครับ สมมุตินะครับ ที่อยู่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 นะครับ ที่อยู่สมมุติเนาะ เอ่อ กรุงเทพแล้วกัน แบงคอก อะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้เป็นจำลองที่อยู่นะครับ อ่า แล้วรูปตรงนี้เนี่ย ก็เอาเป็นรูปนิทรรศการของคุณเข้ามาใส่ได้เลย การแทรกรูปเนี่ยง่ายมากๆนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง อ่า หรือถ้าใครหลายคนไม่มีรูปเนี่ย มาที่คำ ถ้าจะอัปโหลดรูปก็มาที่คำว่าอัปโหลดนะครับ แต่ถ้าจะหารูปที่อยู่ใน Canva เนี่ยก็มาที่องค์ประกอบหรือ element นะครับ ภาษาอังกฤษ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะก็ได้นะครับ สมมุติอยากได้รูปการศึกษา แนะนำว่าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษมันอาจจะหาได้ง่ายกว่าภาษาไทยนะครับ education นะ ก็จะมีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มี สมมุติเราอยากได้รูปนี้นะครับ เราอาจจะคลิกเพื่อให้มันมาปรากฏตกแต่งโปสเตอร์เพิ่มเติมก็ได้ อ่า หรือจะลากรูปลงมานะครับ สมมุตินะ อ่า ลากรูปลงมา อันนี้เป็นอันนี้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ลากรูปใช่ไหม สมมุติจะเอารูปนี้ใส่ เดี๋ยวนะ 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 อ๋อ ตรงนี้เนี่ย เรา เราเลือกได้นะครับ อ่ะ เราจะลบตรงนี้ออกก่อน ให้มันเป็น background ว่างนะครับ คลิกและ delete ก่อน มันถึงจะแทรกรูปได้นะฮะ เราจะแทรกเอาอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะอัปโหลดรูปนะครับ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราจะอัปโหลดรูปนะครับ เราก็ลากมาบริเวณใกล้ๆตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ รูปก็จะเข้าไปอยู่ในอัตโนมัติละ เห็นไหม ถ้าทำใน Photoshop เนี่ยคือนานนะครับ ถ้า ถ้าไม่ชำนาญเดี๋ยวผมบอกไว้เลยว่า Photoshop นี่คือยากเอาเรื่องนะ อ่า สมมุติจะเอารูปเด็กนะ สมมุติ สมมุติ อ่า เห็นไหมครับ มาละรูปเด็ก อ่า รูปครูสอนดีกว่า เออ เออ รูปครูสอน เดี๋ยว เดี๋ยว เอาอันนี้ออกดีกว่า อ่า เห็นไหมครับ นี่คุณก็ได้โปสเตอร์เชิญงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แล้วนะครับ ก็ใส่รายละเอียดเพิ่มเติม จะใส่ข้อความเพิ่มก็แค่มาที่กล่องข้อความนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มหัวเรื่อง หัวเรื่องย่อยนะครับ มีฟอนต์ให้เลือกด้วยนะ อ่ะ สมมุติเอาฟอนต์ตัวนี้ อ่ะ คลิกเข้าไปนะครับ สม- สมมุตินะ อ่า พิมพ์ไปว่าอะไร เอ่อ พิเศษ อ่า พิเศษนะครับ สมมุตินะ อาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน อ่า อันนี้มันอาจจะใหญ่ไปแล้วก็มาคลุมนะครับ แล้วก็มาเลือกขนาดกัน อ่า ไม่ยากไม่ยาก ปุ๊บ มา ตัวนี้คำว่าพิเศษล่ะ คือมันผมว่าเป็นโปรแกรมที่ง่ายที่สุดแล้วนะ อันนี้ก็เล็กไปนะ ก็อยากได้ฟอนต์อะไรเท่าไหร่เนี่ย ก็เราสามารถกำหนดเองได้เลยนะครับ ข้อดีของ Canva คือมันอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ อยากได้ฟอนต์อะไร layout อะไรมันได้หมด คือมันยืดหยุ่นนะครับ อ่า สมมุติว่าเราไม่ชอบปุ่ม template ตรงนี้แล้วก็ลบออกนะครับ delete ออกไปเลย ใช่ไหมเนี่ย บอกบอกตรงเลยนะครับว่าถ้าถ้าไปทำใน Photoshop เนี่ย ถ้าคุณไม่ชำนาญนะ นานครับนาน ผมเคยลองมาแล้ว นี่อาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงานนะครับ วันที่แล้วก็ใส่ไปสมมติอยากเปลี่ยน background ทั้งหมดก็เปลี่ยนได้นะ เนี่ยมาที่แก้ไขรูปภาพสมมุตินะ อุ้ยขออภัย ไม่ใช่สิ อ่า เสร็จละ ถ้าเราอยากเปลี่ยน background เหมือนเราจะเปลี่ยนได้นะ อ่า เห็นไหม เอารูปมาเนี่ย โปะไปตรงนี้ก็จะเปลี่ยน background ให้เราแล้วนะครับ จะเอาเป็นรูปโรงเรียนก็ได้เนี่ย เห็นไหม หรือจะเอา background เดิมของ template ก็ได้ หรือจะใส่ element ต่างๆ เช่นพวกลูกศรนะ สมมุติเนาะ อ่ะ arrow ใช่ไหม พิมพ์ไปว่า arrow นะครับ มันมีหมดอะ arrow เขียนไงเนี่ย arrow นะฮะ เห็นไหม คลิกเข้าไปก็มาละ เห็นปะ arrow เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า ใส่ให้มันดูมีอันนี้หน่อย อ่ะ sci-fi อ่ะ แหนใส่พวกงานวิทยาศาสตร์นะครับ สมมุติเนาะ งาน ถ้าทำวิดีโอมันก็จะมีตัวนี้โผล่เข้ามาได้นะครับ เนี่ย เห็นไหม อันนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับเป็นเอ่อ motion graphic นะ แบบทำขึ้นทีวีทำขึ้นจอทีวีอย่างเงี้ย อ่า ก็มีอย่างเงี้ยให้เรานะ หรือว่าเป็นเป็นภาพนิ่งใช่ไหมอ่าเห็นไหมเป็นกรอบมาละ เนี่ย เป็นกรอบมานะครับ ถ้าอันนี้เนี่ยรู้สึกมองไม่เห็นแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ มันปรับสีได้เป็นสีขาว อ่า เห็นไหมกรอบก็จะขึ้นแล้วเห็นปะเนี่ย อ่า ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมนี่ไงครับโปสเตอร์ที่คุณทำเองง่ายๆ ก็คือผมเชื่อนะครับว่าถ้าเวลาไปสมัครงานเนี่ยน้องใส่ไปเลยนะก็ได้นะว่าสามารถออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์เบื้องต้นได้ไม่ว่าจะเป็นอินโฟกราฟิกนะครับวิดีโอ อันนี้เนี่ยเป็นโปสเตอร์นะครับทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แชร์ออกมาดาวน์โหลดนะเอ่อมันมีให้เลือกเอ่อถ้าถ้าจะเอาไปพิมพ์เนี่ยเอาเป็น พี เอ็น จี นะอ่ะ พี เอ็น จี ก็ได้ แต่ถ้าจะเอาเป็น motion graphic ต้องเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะอ่ะผมจะเปิดให้ดูนะฮะรอรอกำลังกำลังเซฟนะครับอ่ะเราก็ดูผลงานที่เราสร้างไว้นะครับเป๊ะเห็นไหมครับเป็นโปสเตอร์สวยงามนะฮะโปสเตอร์สวยงามนะครับ นี่แหละคือเอ่อมนุษย์เงินเดือน solution นะครับครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาสอนวิธีทำวิดีโอ motion graphic บน Canva นะครับทักษะนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีทักษะในการไปสมัครงาน หรือยกระดับคุณให้กลายเป็นคนที่สามารถทำงานได้ด้านสื่อประชาสัมพันธ์ได้เพิ่มนะครับผมรับรองว่าถ้าคุณต่อไปเงี้ยนายจ้างประทับใจตัวตัวคุณแน่นอนโอเคครับเจอกันใหม่ในมนุษย์เงินเดือน solution part ต่อไปนะครับ